โอเคครับ <coughs> มาดูด้านในอีกรอบนะฮะ อันนี้หลังใหญ่นะครับ 46x300 นะครับ ผมจะพาไปดูด้านในกัน เห็นไหมครับ โครงสร้างสวยงามนะครับ ไม่มีโคลนผลักให้ รก นะครับ ไม่เกะกะนะครับทำงานสะดวก หรือลูกค้าติดตัวเครนถึง 6 ตัวนะครับ เป็นเครน 150 ตัน เยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่าไม่ได้ยึดโยงกับอาคารนะครับ ใช้เครนแบบเป็นรางนะฮะ เป็นรางเครนนะครับ นะตอนนี้มีการทำงานอยู่ ครับ Warehouse by Happy Con นะครับ ออกแบบผลิตติดตั้งคุมงานโดยวิศวกรนะครับ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 094-871-4156 ทิม Happy Con ครับผม